สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรแยกนอย วันที่ 23 เดือน 1 ปี 68 นะครับผม เมื่อวานนี้นะ มาแล้วแต่ว่า มาเป็นรอบสุดท้ายเลยนะ 3 1 6 1 4 เมื่อวานให้ 0 กับ 1เข้ารอบ VIP นะครับผม เมื่อวานนี้ผมให้ 3 ให้ 1 กับ 0 นะครับนะก็ ฟัน 0 เนาะฟันไม่ถูก ฟัน 0 มา 1 นะ 1 4 1 6 ตรงๆเลย มาแล้วก็ขอให้ เข้าต่อเนื่อง พิเศษนะครับพิเศษ58405เมื่อวานให้7กับ5นะ58ก็ไปอยู่ข้างหน้าเนาะเสียดายจริงเสียดายนะ58ไปอยู่ข้างหน้า05นะไม่มี เข้าแค่เด่น5นะครับผม เดี๋ยวเรามา ตามกันต่อ ฮานอยนะครับฮานอยเฉพาะกิจ นะเด่นวันนี้ก็จะเป็น1นะ1กับ9 1กับ9นะครับมี15 16 17 95 96 97กันนะครับก็จะมี18 98 14แล้วก็92ตัวฟันนะครับเป็นเลข1ตัวเน้นนะครับ15 16 17แล้วก็95ครับผม หวยฮานอยเฉพาะกิจ ก็จบไปแล้ว ต่อไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็นพิเศษ พิเศษนะครับ วันนี้ก็จะเป็น 3 กับ 5 3 กับ 5 นะครับ ก็จะมี 37 38 31 57 58 51 กันนะครับมี 39 59 36 แล้วก็ 56 ตัวฟันนะครับเป็นเลข 3 ตัวเน้นนะครับ 3 7 3 8 3 1 แล้วก็ 58 แนวทางหวยฮานอยพิเศษนะครับ ก็จบไปแล้วครับผม 3 กับ 5 ต่อไปนะครับก็จะเป็นหวยฮานอย ปกตินะครับ วันนี้ก็จะเป็น 3 นะครับผม 3 กับ 5 นะ 3 กับ 5 นะครับ ก็จะมี 3 7 3 1 3 6 5 7 5 1 ตามด้วย 5 6 กันนะครับก็จะมี 3 2 5 2 3 4 แล้วก็ 5 4 จับเม็ดเดียวไปด้วยนะครับผม 3 5 นะ ให้ 3 กับ 5 นะ จับ 3 5 ไว้ด้วย ตัวเน้นนะครับ ตัวเนี่ยนะครับ 3 7 3 1 3 6 แล้วก็ 57 นะครับผม 3 7 3 1 3 6 5 7 นะตัว ต่อไปนะครับก็จะเป็น <coughs> ต่อไปก็จะเป็นหวยฮานอย VIP นะครับผม นี่เลย3กับ5นะครับผมนะ วันนี้3กับ5เลยนะ3นอย ก็จะมี38 37 36 58 57แล้วก็56กันนะครับก็จะมี34 54 3 2แล้วก็3 0ตัวฟันเป็นเลข3วันนี้เด่นเหมือนกันเลย ตัวเน้นนะครับก็จะมี ตัวเน้นนะครับ38 37 36แล้วก็58 58ครับผมนะ <coughs> หวยฮานอยครับผมนะสูตรแยกนอยนะจบไปแล้วต่อไปมาดูตัวเลข3ตัวเลขวันนี้3ตัวเลขเมื่อวานนี้ก็ไม่มาเนาะ มาแค่5ตัวเดียว วันนี้ก็จะมีเลข3นะครับผม3เลข5มี7กับ8เอาตัวไหนดี8ก็มาบ่อยนะ8มาทุกวันเลย แต่ว่าชอบ7มากกว่า หรือว่าจะ8เอา7กว่าเอา7ดีกว่าเนาะ357นะครับผมนะ3ฮานอยนะ พี่พิธนายมีตัวเด่นอยู่แล้วเอาตัวเด่นมาจับคู่กับเลข3เลข5เลข7ได้เลยครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วย <coughs> ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ